นี่นะครับ เปรียบเทียบกันครับนี่แหละ เห็นง่ายๆครับ นี่ครับ เป็นสีเขียวแล้วครับ
เดี๋ยวว่าอีกสองอาทิตย์ก็ทำเป็นหัว
นะเป็นสีนมไม่ใช่สีเขียวแล้วเป็นสีนมใช่ไหมป๋า
สีเขียวนี่เนี่ยออกมาดูกับใบไม้ดิเห็นแล้วว่าเนี่ยสีเดียวกันเนี่ย
สีเขียว เออเออเออ เออเออสีเขียวครับ สีเขียวครับสีเขียวขอโทษครับขอโทษ ครับเป็นสีเขียวแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้า ได้ความรู้ดีครับได้ความรู้ดีผมก็มาศึกษาครับ เออป๋าเขาสอบถามว่าต้นมะละกอทำยังไงจะเตี้ยเขาอยากให้เตี้ย
ต้นมะละกอทำยังไงจะเตี้ย
ครับนี่แหละ
มัน หนึ่ง
เขาถามในคลิป
หนึ่งอยู่ที่พันธุ์ของมัน
อยู่นั่นนะครับฟังนะครับ
อ่าหนึ่งนะอยู่ที่พันธุ์ของมัน
ครับ
สอง เวลาปลูก เวลาปลูก ตั้งต้นให้มันเอียง
ตั้งต้นให้เอียง
อ่าเวลาเราขุดดินปลูกลงไปอย่างเงี้ยต้นมะละกอมันอย่างเงี้ยเนี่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 ยต้นมะละกอมันอย่างเงี้ย
ครับ
เวลาเราปลูก ขุดหลุมแล้วเราก็นอนต้นมะละกอลงไปอย่างนี้
ครับ
สี่สิบห้าองศาเลย
อ๋อครับ
แล้วก็กลบดิน
ปลูกดิน
แล้วมันขึ้นมา มันก็จะหนึ่งจะเตี้ย สอง จะติดลูกไว
ครับนี่นะครับสูตรนะ ตอบคำถามให้แล้วนะครับ พอผมก็
เพราะว่าที่เคยทำมาทำแบบนี้นะแต่ส่วนของคนอื่นเราไม่รู้
ครับ ครับเอาสูตรของป๋านะครับ
แต่อย่าไปทำเลยมากอให้มันเตี้ย
ครับ
อย่าไปทำเลยมันต้องเป็นพันธุ์ของมัน
พันธุ์ของมันนะ
เออถ้าทำให้มันเตี้ย
ครับ
มันก็แบบเนี้ยเนี่ยแบบต้นเนี้ยที่เห็นเนี่ย
เห็นไหมครับ
เออมันเตี้ยแต่มันตาย
ครับแต่มันตายเพราะว่าเราเหมือนคนเราเขาให้อายุสิบแปดใช่ไหมป๋า
อืม
เรามาได้อายุสิบสองก็ยังไงครับ
อืม อืม
ก็ ป่วยนะครับป่วยก็ ตายนะครับ นี่แหละครับ
ถ้าธรรมชาติของมันเนี่ยอย่างข้างหลังเนี่ย
นี่ข้างหลังครับ
อ่าลำต้นใหญ่
เห็นไหมครับธรรมชาตินี่ครับต้นใหญ่นะ
ติดลูก
นี่ครับ เป็นลูกนะครับนี่เห็นธรรมชาติของมัน เพราะว่าจะเป็น
เป็นพันธุ์ของมัน
เป็นพันธุ์ของมันนะครับ
แต่ถ้าเราไปบังคับให้มันออกลูกมันก็ออก
ออกแต่
อ่า แต่มันส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่รอด
ครับจะไม่รอดนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ แต่นี้ป๋าจะให้ออกดอกนะครับให้ออกดอกเหมือนมะพริกเออพริกครับ พริก